ทำไมเวลาที่เรานอนดึกใต้ตาถึงดำคล้ำเป็นหมีแพนด้า เพราะเวลาที่เราใช้สายตาโดยที่ไม่ได้พักเขาเลยเนี่ย กล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาของเรานะครับจะทำงานหนักขึ้นครับ ทีนี้สิ่งที่ตามมาเลยนั่นก็คือหลอดเลือดบริเวณใต้ตาเนี่ยก็จะโป่งแล้วก็พองขึ้นมาครับ รวมถึงพวกของเสียต่างๆ ที่อยู่ในเลือดก็จะมากองแล้วก็คั่งอยู่บริเวณใต้ตาทำให้ถุงใต้ตาของเราบวมแล้วก็ดูคล้ำเสียนั่นเองครับ วันนี้ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเซรั่มของ THEEYELAB นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยเขาทำโดยคุณหมอตาด้วยนะครับ ซึ่งเขามีส่วนผสมที่น่าสนใจคือมี 8% PPLAC ครับ แล้วสารตัวนี้มันดียังไงใช่ไหมครับ สารตัวนี้นะครับเขาจะเข้าไปช่วยในการฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดแล้วก็น้ำเหลืองบริเวณใต้ผิวหนังของเราครับ และยังมีงานวิจัยด้วยนะครับที่พิสูจน์ว่าช่วยในเรื่องของการอักเสบของผิวจากการเป็นภูมิแพ้ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีสารอย่าง linoleic acid เลซิติน แล้วก็โทโคฟิรอลด้วยนะครับที่จะเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ในการผลิตเม็ดสีผิวได้ และเสริมด้วย hyaluronic acid นะครับใส่มาให้ 3 โมเลกุลเลย มีเปปไทด์3ชนิด ceramide 3 ชนิดนะครับรวมถึง aquaporin booster ด้วย ก็เลยมีส่วนช่วยทั้งเรื่องของการเสริมชั้นประกันผิวของเราให้แข็งแรงนะครับ ลดริ้วรอยร่องตื้น และเติมความชุ่มชื้นให้ผิวครับ และยังได้มีการทดสอบในอาสาสมัคร 40 คนที่เป็นคนไทยนะครับพบว่าใต้ตาของตัวเองดูดีขึ้นเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องครับ เนื้อเซรั่มเขาเป็นแบบนี้นะครับ อ่อนโยนต่อดวงตา ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังมาแล้วครับว่าไม่ก่อให้เกิดความระคายเคือง และยังไม่ทำให้คอนแทคเลนส์มัวด้วยนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับ ตัวนี้แนะนำว่าใช้เป็น step แรกได้เลยนะครับ หยดเซรั่ม1หยดต่อ 1 ข้างก็เพียงพอแล้วนะครับ จากนั้นนวดเบาๆครับวนไปในทิศทางเดียวกันประมาณ 5-7 วินาที เพื่อให้ตัวเซรั่มได้ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ และยังสามารถใช้ได้เป็นประจำทั้งเช้าและเย็นด้วยนะครับ ใครกลัวใต้ตาหมองคล้ำเนี่ยอย่าลืมไปหามาลองกันนะครับ